เหมือนที่ผ่านมาเคยมีหลายคน
อืม
เขาอยากให้ลองเล่นดูแต่ไม่เคยมีโอกาสแล้วก็พอมาเจอโปรเจกต์เนี่ย
อืม
ด้วยเนื้อเรื่องหรือว่า production หรือว่า ดูโปรเจกต์รวมๆแล้วมันน่าสนใจในการเลือกที่จะเล่นเพราะว่าถ้าเกิดจะเล่นซีรีส์วายเนี่ยมันคง อาจจะเรียกว่าไงอะไม่สามารถเล่นได้หลายเรื่องหรือว่าหลายคู่ใช่ไหมครับในเนี่ยเราก็เลยดูแล้วก็ผู้จัดการก็มองว่าโอเคอันเนี้ยน่าสนใจดูก็เลยลองไป
อืม
ร่วมโปรเจกต์นี้ดูครับ
พอได้ร่วมแล้วเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจยังไง
คือต้องบอกว่าเป็นการทำงานที่รูปแบบการทำงานไม่เหมือนกับเวลาเราเล่นละครครับ
อืม
ทั้งการแสดงหรือว่า บทบาทในการทำงานรวมถึงตัว character ให้เราเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันเป็น
มันต่างกัน
มันต่างกันยังไงอะมันยากกว่าหรือว่ามัน
มัน คือหมายถึงว่าเคมีกับการเคมีของเราที่เข้ากับผู้หญิงอ่ะเราเคยผ่านมาแล้วแต่ว่าเคมีของเรากับผู้ชายเหมือนกันอ่ะเราไม่เคย
อืม อืม
ใช่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราต้องลองเพราะว่าการเข้าฉากด้วยกันอ่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมอ่ะเพราะว่าทำงานมา แสดงมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่เคยเข้าฉากมุ้งมิ้งกับผู้ชายอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับ
เหมือนเริ่มใหม่อีกงานหนึ่ง
เหมือนเริ่มใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่าครับ
อืม แต่ถือว่าโอเคไหมกับเราที่แบบว่าทำออกมาแล้วกำลังจะถ่ายแล้วอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
มันมาในเวลาที่เหมาะสมเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆบทบาทที่ได้เล่นในเรื่องอะมันใช้ทักษะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะหมายถึงว่า
อืม
เป็นต้องบอกว่าใน part ที่เป็นดราม่าก็ดราม่า หนักที่สุดตั้งแต่เคยเล่นเล่นการแสดงมาแล้วก็ใน part เลิฟซีนก็หนักเหมือนกัน
อืม
ใช่
แล้วเป็นเลิฟซีนกับผู้ชายครั้งแรกของเราด้วยอืมมันเขินไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ถ้าตอนถ่ายทำอ่ะไม่เขินแล้วครับเพราะว่ามีการเวิร์กช็อปมาพอสมควรกับคู่ที่เราเล่นด้วยครับ
อืม อืม แล้วเราเวลาที่เราจะไปดูตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเขิน
ตอนดู playback บางฉากก็มีเขินๆนะครับเพราะว่ามันแปลกตามั้งไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่กับวงการวายต้องใช้ว่าวงการวายเนาะมันมีซีรีส์หลายๆเรื่องมากออกมาอย่างเงี้ยสำหรับเราเราคิดว่าเรื่องเนี้ยอะไรที่มันเป็นเสน่ห์มากกว่าเรื่องอื่นๆเลยที่มันไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม คือส่วนตัวก็มีดูซีรีส์วายมาบ้างนะครับหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็
อืม
ถ้าสังเกตเห็นก็คือหลังๆมันจะมีซีรีส์ออกมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องที่เขา
อืม
ค่อนข้าง mass แล้วเยอะส่วนมากอาจจะเป็นในวัยเด็ก
อืม
วัยเรียนวัยมัธยมหรือว่าวัยมหาลัยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นวัย
ยาวเลยปะใช่ปะ
คือมีตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงสมัยทำงานเลยใช่ครับแล้วก็
ทำงานอืม
มันจะเป็นเรื่องไงมันจะเป็นซีรีส์วายที่เนื้อหามันจะโตโตหน่อยมันจะเป็นเนื้อหาที่ เกี่ยวกับวัยที่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็ แล้วเนื้อเรื่องที่เขาเอามาทำเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็เป็นแบบ based on true story ด้วย
อืม
ใช่ไม่ได้มาจากนิยายไม่ได้มาจากการแต่งแต่ว่ามาจากเรื่องจริง
อืม
ก็เลยน่าสนใจ
อืมแปลว่าเราอ่านแล้วเหมือนเราชอบบทนี้เราก็เลยแบบเลือกรับเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ด้วยส่วนหนึ่งครับ
อืมแต่เราคาดหวังไหมเพราะบางคนอ่ะเขาก็แบบว่าดังเปรี้ยงเลยนะเหมือนแบบว่ามีแฟนๆขับเพิ่มขึ้นเลยอะไรจากการที่แบบว่าเล่นซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามถึงความคาดหวังอยาก
อืม
คาดหวังว่าอยาก ให้คนมาดูได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
ผมว่าเนื้อเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงกับใครหลายๆคนแล้วมันเอามาจากเรื่องจริงด้วย
อืม
แล้วสิ่งที่เราถ่ายทอดไปเราก็ทำเต็มที่มากอะไรเงี้ย
อืมแต่เราไม่ได้ติดใจไม่ได้ติดอะไรกับการที่แบบว่าแฟนๆเขาอาจจะแบบว่าจิ้นเราแล้วก็ติดภาพนี้เราจะไปเล่นกับผู้หญิงอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติดเลยครับผมยังไงก็ได้เลยแล้วแต่คนดูชอบขึ้นเราในฐานะนักแสดงเราแต่ละบทที่เราเล่นเนี่ยคือเราก็ทำเต็มที่ที่สุด
อืม อืม
ในบทบาทนั้นๆอะไรเงี้ย
อืมแปลว่าเราเลือกรับแต่เรื่องอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเล่นคู่กับใครเล่นกับผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่ามันอยู่ที่บทนั้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเราถูกใจเสน่ห์อะไรอ่ะ
ของ
ของบท character ของคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องที่เล่นใช่ไหมครับ ก็เรื่องที่เล่นชื่อเรื่อง
เขาจะต้องเป็นคนยังไง
The Promise ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนสองคนที่โตด้วยกันมาแต่ว่าความรู้สึกมันมากกว่าเพื่อนเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ เสน่ห์ของตัวละครนี้ผมว่ามันคือมีบางส่วนที่มันตรงกับชีวิตจริงของหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนที่เราเข้าไปเล่นในบทนั้นน่ะมันเหมือนมันซิงก์กับตัวละครได้ดีด้วยอะไรเงี้ย
อืมแปลว่าถ้าสมมติแบบมีบทนะติดต่อเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็นวายหรือเป็นอะไรเราก็ดูทั้งหมดถูกไหม
ใช่ครับคือถ้ามีอะไรติดต่อเข้ามาผมก็ดูแล้วก็ผู้จัดการก็จะเป็นคนช่วยในการเลือกรับ
อืม
ผลงานเลย
ก็ถือว่าเราอยู่มานานเราก็เล่นมาหลากหลายมากยังมีอะไรที่เราอยากเล่นอีกไหม
ผมว่า บทที่อยากเล่นเราไม่เคยได้เล่นก็คือบทที่เป็น
อืม
โรคจิต
อืม
โรคจิตในรูปแบบที
แบบดูไม่รู้อะไรเงี้ยอืมแบบแอบแอบ
่ลึกๆหน่อย ซับซ้อน <coughs> อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นบท จริงๆละครบูก็ไม่เคยเล่นนะฮะ
อืมแต่ว่าก็ยังถือว่ายังมีอีกหลายเรื่อง
ยังมีอีกหลาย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 แนวที่เราสามารถได้ลองอีกในอนาคต
หลาย อืมแต่ว่าเราก็ happy ใช่ไหมกับการที่แบบว่า มีงานต่างๆที่แบบมา character แตกต่างกันติดต่อเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
happy ครับเพราะว่าในแต่ละเรื่องที่เราเล่นเนี่ยมันเหมือน เราได้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา ตัวละครแต่ละเรื่องมันก็มีวิธีคิดไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ย
อืม อะแอบทำเรื่องหัวใจนิดนึงว่าวาเลน ปีนี้เราเหงาหรือไม่เหงา
เออ วาเลนไทน์ใช่ไหมฮะมันก็ ต้องบอกว่า <coughs> ต้องบอกว่าเป็นคนคือผมอะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงประมาณหนึ่งอยู่แล้วคือไม่ได้แบบว่าไม่ยุ่งกับใครนะแต่ว่า
อืม ชอบอยู่
เป็นคนที่สามารถมีความสุขกับ
คนเดียว
ตัวเองได้อะไรเงี้ย
แต่ว่าปีนี้อยู่คนเดียว
ครับ
อยู่คนเดียวมานานขนาดไหนแล้วคะ
แต่ว่าตอนกลางคืนเล่นเกมกับเพื่อน
เราอยู่เป็นโสดมานานขนาดไหนแล้วอะ
<laughs> ก็ประมาณ2 ปีกว่าแล้วน่าจะประมาณ
ยังคิดที่จะเปิดใจครับ
เปิดใจครับคือก็เปิดใจตลอดเวลาเวลามีคนเข้ามาทำความรู้จักหรืออะไรเงี้ยเราก็เปิดใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องเลือก
หรือว่า
คบใครสักคนหนึ่งผมว่า ยิ่งโตเรายิ่งเรื่องมากอ่ะเรายิ่งรู้ว่าแบบนี้มันเคยไม่ work มาแล้วแบบนี้เราไม่ใช่เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนหรือว่า ไปสุ่มหรือว่าลองลองอะไรใหม่ๆอะเพราะเรารู้แล้วว่าเราก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราชอบอะไร
อืม
แล้วคนที่จะมาคบกับเราหรือคนที่อยากรู้จักกับเราเนี่ย เขาต้องสื่อสารกันว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดมัน
อืม
sync กันเวลาคนสองคนมันคลิกกันมันก็ไม่ต้องพยายามอะไรเลย
อืมแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามาหรอกแต่ว่าเหมือนยังไม่คลิกกันยังไม่ถูกใจ
ใช่ครับ ใช่
พอโตขึ้นที่บอกว่ามันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปยังไงคะมองอนาคตด้วยกันหรือแบบต่างคนต่างมีเวลาให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเรื่องนี้หมายความว่าคือตอนเด็กเราอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากแต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆจน เวลาผ่านไปนานอะมันก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปกับการคบใครเล่นๆหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ
แต่ไม่ได้แบบว่าห่วงความโสดนะอยากเล่นเกม
ไม่ห่วง
อยากอยู่คนเดียว
<laughs> ไม่ไม่ครับไม่ห่วงเลยฮะ
ยังยืนยันว่าสาวๆยังเข้ามาได้อยู่
ได้ครับ
<laughs> แอบบอกหน่อยชอบคนแบบไหนถ้าตอนเนี้ยแบบสเปคเรา
โอ้สเปคบอกเลยว่าแต่ละปีไม่เหมือนเดิมเลยครับ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ตามประสบการณ์ที่เจอเลยถ้าถามนะวันนี้นะครับก็คงเป็นคนที่สบายๆใครก็ได้ที่สบายๆง่ายๆไม่ต้องมีรูปแบบตายตัวว่า บุคลิกนิสัยอะไรเป็นยังไงแต่คือขอแค่เป็น คนที่สบายๆไม่เครียดก็น่าจะ
ๆอืม โอเค
โอเคแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยัง happy
happy ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ